อย่างดียิ่งนะครับผมเห็นแล้วประทับใจ อย่างยิ่งนะครับอันนี้ที่ได้มอบความไว้วางใจผมให้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ตระกูลนี้ในครอบครัวนี้มอบพี่สาวให้อยู่ในความดูแลนะครับ ผมให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลพี่สาว ของ น้อง ยิ่งยุทธนะครับและน้องประภัยพรอย่างดียิ่งนะครับและผู้ที่จะ เอ่ยไม่ได้เสียที่สำคัญที่สุดในงานนี้ที่ทำให้เกิดงานนี้คือลูกเทนหรือพัช รานะครับอันนี้เป็น ลูกรักคนเดียว ของคุณแม่ที่ยอม มอบดวงใจอันเป็นสุดที่รัก ให้กับผม ดูแลนะครับอันนี้ผมประทับใจมากนะครับจึงได้เกิดงานวันนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นจะให้สัญญาอีกครั้งหนึ่งกับลูกว่า พ่อจะไม่ทอดทิ้งแม่ จะไม่ให้เกิดความลำบากใจ จะให้ความอบอุ่นดูแลตลอดไปชั่วชีวิตจะหาไม่และถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้คำมั่นสัญญากับ300กว่าท่านที่มาประชุมในห้องนี้ นะครับอีก30 ปีข้างหน้าขอเชิญมาร่วมฉลอง นะครับงานเมื่อปี 2585 นะครับณวันที่ 14 ตุลาคม อย่างน้อยขอให้พี่กวีนะครับถาวรพันธ์นะครับมาเป็นสักขีพยานให้ด้วย <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะนี่คือคำมั่นสัญญาจากเจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญเจ้าสาวมีอะไรความในใจอะไรจะ กล่าวในวันนี้ค่ะขอเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีท่านเจ้าภาพฝ่ายหญิง ท่านเจ้าภาพฝ่ายชายท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาในงานฉลองสมรส ที่ให้เกียรติมาในงานฉลองสมรส ของดิฉันกับเจ้าบ่าวในวันที่นี้นะคะและที่ลืมไม่ได้อีกท่านหนึ่งนะคะก็ ท่านประธานระเบียบจิตเกื้อแล้วก็คุณตาเกษม นะคะแล้วก็คุณพรทิพย์ซึ่งดิฉันรักเคารพเหมือนพ่อกับแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ดิฉันจะขอมอบของขวัญให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในห้องนี้นะคะด้วยเพลงคู่กับเจ้าบ่าวดิฉันวนาสวัสดิ์ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
คิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนสาสาง จึงเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหัวใจ พอรู้ตัวก็รักเธอเต็มดวงใจ ยอดพิสมัย ยอดรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวี จนสา สาง วางฤดี วนาลี จะรักภักดีร้อยวิญญาณ ที่วนาลีเอ่ย
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนสา
จนสา สา
ด้วยเกิดความรัก
ง
ผุดขึ้นที่กลาง
วางฤดี
ใจเราตรงกัน วิญญาณ เพราะว่า
วนาลี
เราจะรัก
รักภักดี
ร้อยวิญญาณชีวิต
ร้อยวิญญาณ ที่วนาลีเอ่ย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกรุณาอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะประเดี๋ยวนะคะดิฉันจะขออนุญาตไป เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะคะและเราก็จะมีการเปิดฟลอร์กันนะคะแล้วก็จะมีรำวงรูเล็ตแล้วก็จะมีการลีลารูเล็ตกันขออนุญาตเลยนะค อย่าเพิ่งรีบกลับกันถ้าไม่มีธุระนะคะกล่าวขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็มีรางวัลรูเล็ตด้วยใช่ไหมคะค่ะมีรางวัลด้วยรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะเพลงนี้ซ้อมนานแค่ไหนคะ
ซ้อมมา2 ปีแล้ว
คุณครูติ๋มนะคะตอนนี้ เพื่อนๆนะคะตรงนี้เพื่อนๆก็ทราบว่าครูติ๋มชอบร้องเพลงแล้วก็รักการร้องเพลงมากเลยตอนที่ผอ.มาเริ่มซ้อมเพลงนี้พอเลือกเพลงนี้ได้แล้วตรงกับบรรยากาศนะคะตรงนี้แล้วคุณครูติ๋มคอยถือก้านมะยมนะคะถ้าร้องไม่ตรงคีย์ร้องไม่เพราะนะคะปรากฏว่าร้องเพลงได้เพราะมากเป็นของขวัญให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านใช่ไหมคะค่ะตรงนี้นะคะแล้วจะมีรายการสนุกสนานอีกรายการค่ะ
ค่ะขออนุญาตแป๊บเดียวนะคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเจ้าสาวห่วงสวยเดี๋ยวค่ะเจ้าสาวเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ ค่ะ การใช้จิตยืนใกล้กันได้ค่ะพี่ระเบียบอนุญาตแล้วใช่ไหมคะ ให้ยืนใกล้กันได้แล้วใช่ไหมคะค่ะ ค่ะร้องเพลงคู่แล้วกล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วนะคะ อวยพรด้วยเสียงเพลงอันแสนจะไพเราะแล้วผ่านไปแล้วนะคะค่ะการใช้ชีวิตคู่ที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้านั้นจะต้องมีเทียนชัยส่องนำทางตรงนั้นด้วยค่ะตรงนั้นด้วยนะคะค่ะคู่บ่าวสาวขาดจะไม่ได้ในโอกาสสำคัญตรงนี้นะคะเวลาที่สำคัญของวันนี้นะคะคือการจุดเทียนชัยเป็นทางเป็นการนำชีวิตคู่ที่รุ่งโรจน์ขอเชิญค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะแสงเทียนที่รุ่งโรจน์นี่หมายถึงเทียนชัยนะคะที่ความเป็นความเจริญรุ่งโรจน์เจ้าบ่าวพาเจ้าสาวไปเปลี่ยนสวยค่ะเจ้าสาวนี่ห่วงสวยมากเลยนะคะค่ะ